สังเกตนะ สังเกตแท่งเทียนนะครับ ถ้าแท่งสีแดงนี้นะครับ แท่งแรงขายนี้สามารถปิดแรงซื้อได้นะ ถ้าปิดแรงซื้อเส้นนี้ได้นะครับ ผมจะเข้า order sell ต่อเลยเนาะ แต่ว่าเราจะรอให้มีการ rejection ก่อนนะครับ เราจะรอให้มีการ rejection ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เราดูว่าจะสามารถปิดใต้ เส้นแนวรับได้ไหม มีแรงขายผลักดันกลับขึ้นไปนะ แบบนี้นะครับ แบบนี้เรายังไม่สามารถเข้า sell ได้นะครับ เขามีแรงซื้อผลักดันกลับขึ้นไปแบบนี้ นี่นะครับ เราดูอาการก่อนนะ low ต่ำ high ต่ำนะครับ มีโอกาสที่จะทำ low ต่ำแบบนี้เลยนี่ พูดไม่ทันขาดคำ พูดยังไม่ทันขาดคำ ลงไปจังซี่นะครับ แนวถัดไปเขาจะเป็นแนวนี้เลยนะครับ แนวถัดไปนะครับนี่คือปลายไส้ครับ ปลายไส้ของแท่งสีแดงแท่งนี้ นี่คือ เป็นแท่งแรงซื้อเนาะ เป็นแท่งแรงซื้อนะครับ เราจะรอดูว่าเขาจะสามารถ ปิดนะครับ ปิดเลย เส้นนะครับ ปิดเลยเส้นได้ไหมปิดเลยเส้นไหมนะครับ ถ้าปิดเลยเส้นได้นะครับ มีโอกาสนะ มีโอกาสที่ราคาจะลงไปต่อนะครับ เขามีโอกาสที่จะลงไปต่อนะครับ แต่ว่านะครับ นะปิดกลับเลยนะครับ ผมจะลองให้เขา rejection นะครับ ถ้าลงมานะครับ แล้วดีดขึ้นโอ้โหได้ราคาไม่ดีนะฮะ ได้ราคาไม่ดีครับ จะไหวไหมฮะ จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมมองว่านะครับทำไมถึงกดขึ้น สังเกตด้านซ้ายมือนะ เขามีครับ มีปลายไส้เนาะ มีปลายไส้เทียนแท่งนี้อยู่นะครับ ราคาผลักดันขึ้นไปเนาะ แท่งนี้บ่งบอกว่ามีแรงซื้ออยู่นะครับ ประกอบกับมีเส้นกริดนะครับ มีเส้นกริดอยู่เนาะ เส้นกริดทำหน้าที่เป็นแนวรับด้วยนะครับ มีทั้งปลายไส้แล้วก็มีเส้นกริดด้วย แล้วก็ห่างเส้น SMA 5 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกดขึ้นนะ กดขึ้นจะมีโอกาสที่จะชนะนะครับ นี่เลยนะครับ test ให้ดูเนาะ วันนี้มา test ระบบก่อนนะครับ test ไม้ก่อนเนาะ ห่างหายไปนานครับ ห่างหายจาก binary ไปนานเลยวันนี้มา test ระบบก่อนนะครับ ชนะไหมนะครับ โอ้เรียบร้อยนะครับ ไม้แรกชนะเรียบร้อยเลยนะครับ ดูซิว่าเราจะเทรดต่อได้ไหมนะครับ ถ้าแท่งนี้เป็นแท่งพักตัวแท่งถัดไปจะเป็นแท่งสีแดงนะครับ เรามาดูอาการนั้นก่อนเนาะ ทิ้งไส้ไว้ด้วยนะ แต่ว่าโซนนี้เป็นโซนแรงขายนะครับ เป็นโซนแรงขายนะครับนะ กดลงต่อเลยนะครับ ขอกดลงต่อเลยนะครับ มองว่าแท่งสีเขียวได้ขึ้นมานะครับ เป็นแท่งพักตัวเฉยๆเนาะ แท่งถัดมามีโอกาสที่จะเป็นแท่งสีแดงนะครับ เพราะว่าอะไร เทรนเข้าไปเทรนขาลงนะ เห็นไหม low ต่ำ high ต่ำแบบนี้เลยครับ low ต่ำ high ต่ำ มีโอกาสที่จะทำ low ที่ต่ำลงไปด้วยนะครับ มองว่าแท่งเขียวเป็นแท่งแรงซื้อพักตัวเฉยๆนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหม 5 4 3 2 1 เรียบร้อยชนะไปแล้ว นี่ไม้ที่2แล้วก็ชนะไปแล้วเนาะ เอายังไงยังไงทำทรงยังไง เหมือนจะลงต่อไหวไหมนะครับ มีไส้บนไส้ล่างแบบนี้นะครับ เป็นแท่ง spinning เนาะ เริ่มจะเป็นแท่ง spinning แล้ว ผมบอกถึงมีความลังเลแล้ว ลังเลที่จะซื้อหรือว่าลังเลที่จะขาย เพราะฉะนั้นแท่งถัดไปเราจะ รอให้เขาลงมาก่อนเนาะ ถ้าลงมาปิดไส้ได้นะครับ ปิดไส้แท่งนี้ได้นะ เราจะมองว่าเขามีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ นี่จะมองว่าราคามีโอกาสที่จะทำโลด้วยเนาะ ราคา ทำไฮต่ำทำโลต่ำมีโอกาสที่จะทำโลที่ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลย เป็นตลาด OTC ด้วยนะครับ เป็น Fast Coin ด้วยนะ เป็น Fast Coin ด้วยนะครับ มาถ้าปิดต่ำกว่า ไส้เทียนแท่งนี้นะครับ ผมจะกดลงต่อนะ โอ้โห เปิดแก็บ ต้องกลับขึ้นมาสูงนะครับ ไม่งั้นไม่กล้านะ อยู่ห่างเส้น SMA 5 มากๆเลยเนาะ แต่ว่าราคานะครับ เขาปิดต่ำกว่าไส้เทียนด้านหน้าแล้วนะครับ ยืนยันว่าแรงขายสามารถชนะแรงซื้อได้เนาะ มันโดนเส้นกิจนะ มันโดนเส้นกิจและมีอาการนะครับ โดนเส้นกิจเส้นนี้นะ มีอาการเลยนะ เราดูว่าจะไหวไหมนะครับ ลงมาแรงมากเลยกระชากเนาะ กระชากเป็นแก็บเลยนะครับ เป็นแก็บกระโดดลงมาเลยเนาะ ลงมาเลย ลงมาเลยนะครับ แท่งนี้นี่ เข้าไม่ทันจริงๆอ่ะ เพราะมันเสี่ยงเนาะ เราก็ไม่กล้านะ เราใจไม่ถึงอ่ะ ใจไม่ถึงจริงๆอ่ะ กระโดดลงมาแรงด้วยเนาะ ปิดทิ้งไส้บนทิ้งไส้ล่างแบบนี้ ถ้า reject ที่เส้นกิจผมจะกดนะครับ ขึ้นไปอีกไหม โอ้โห ลงมาเลยนะ ไม่ได้กดนะครับ เขาลงมาก่อนนะ เขาลงมาก่อนแบบนี้เราไม่ได้กดนะครับ ดูทรงจะไหลแรงนะ คู่นี้นะครับ คู่นี้ดูทรงแล้วจะไหลไปเรื่อยๆหรือเปล่า ตรงนี้มีเส้นกริดด้วยนะครับ ตีไว้ก่อนนะ ขอตีไว้ก่อนเลยนะครับ เส้นกริดอยู่ตรงนี้นะครับ มีเส้นกริดถ้ามีอาการแถวๆนี้นะครับ มีแท่งอ่อนตัวนะครับ อ่อนตัวอ่อนแรงนะครับ แท่งอ่อนแรงของแรงขายนะ แล้วก็ปิดเหนือแนวนะครับ เราจะหาจังหวะเข้าออเดอร์ buy นะ เราจะเข้าออเดอร์ กดซื้อขึ้นกดคอนะครับ พอดีติดปากมาจากตลาด forex ตลาดทองคำเนาะ เราจะกดคอหรือว่ากดขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นปะเริ่มมีอาการแล้ว เริ่มทิ้งไส้นะมาไม่ถึงนะครับ พอมาใกล้ๆปุ๊บเริ่มมีอาการนะครับเริ่มมีอาการแบบนี้นะครับ เราจะรอให้เขาลงมาก่อน ไหวไหมนะครับ ลงมาโดนเส้นกริดก่อนนะครับเราตีเส้นรอละ ขอแค่ราคาลงมาโดนเส้นกริดนี้นะครับ โดนเส้นกริดไหมมาไม่ถึงนะมีอาการนะมีอาการก่อนตลอดเลยนะครับ มีอาการแบบนี้ตลอดเลยนะครับ ทิ้งไส้ไหมแท่งนี้เดี๋ยวเรามาดูอาการเขาก่อน ถ้าทิ้งไส้นะแท่งนี้น่าสนใจนะครับ บอกเลยว่า น่าสนใจนะถ้าทิ้งไส้นะครับ ดูอาการนะก่อนเนาะมาถึง ทะลุแล้วนะครับ ทะลุเส้นกิจแล้วนะตอนนี้นะครับ ทะลุเส้นกิจเรียบร้อยนะครับ ทะลุผ่านเลยเนาะโอ้โหโหดมาก แข็งแรงมากนะครับแท่งนี้ ถ้า reject ชัดๆผมจะเข้านะ reject แล้วนะ มีการ reject นะครับจากแรงขายเนาะแรงซื้อพยายามผลักดันตัวเองขึ้นไปนะครับเมื่อกี้ สุดท้ายก็มีการ rejection นะครับหรือว่ามีการปฏิเสธราคา มีการปฏิเสธราคาไม่ให้แรงซื้อ ดันตัวเองขึ้นไป ครับเดี๋ยวเรามารอดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะไหวไหมนะครับ เราจะไม่แก้ไม้นะครับ เวลาผมเทรดผมจะไม่แก้ไม้นะครับแพ้คือแพ้นะครับ แพ้คือแพ้ไปเลยเนาะเพราะวันนี้เรามาเทสระบบเนาะเราห่างหายจาก binary มานานนะครับ เราห่างหายจาก binary option มานานเนาะ วันนี้ขอมาเทสระบบหน่อย ดูท่าจะไม่รอดเนาะ เพราะว่าเส้น SMA 5 ห่างนะครับ ค่อนข้างที่จะห่างเนาะแท่งนี้อาจจะเป็นแท่งพักตัวนะครับแต่ต้องมารอดูก่อนว่าเขาจะทิ้งไส้ไหมนี่ โอ้โห ขึ้นไปเสมอเลยนะครับ ขึ้นไปเกือบจะเสมอเลยเนาะ มี rejection นะครับ ขออีกทีหนึ่งนะครับ ขอขึ้นอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวจะกดเลยนะครับ ลงมาไหมกระตุกโอเคครับกดเลยฮะ แท่งนี้ทำไมถึงกดลงนะครับ มองว่าแท่งนี้นะครับเป็นแท่งพักตัวเนาะ เขากลับขึ้นไปนะครับมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปเพื่อที่จะไปใช้นะครับเส้น SMA 5 เนาะ พอใช้เส้น SMA 5 เสร็จแล้วราคาจะมีการทุบตัวกลับลงมานะครับ นี่คือการคาดการณ์นะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับเพราะว่า ลุ้นเลยนะครับ ลุ้นเลยนะครับ10 วินาทีสุดท้าย ห่างหายไปนานกับไบนารี่นะ จะไหวไหมโอ้โหทำท่าเหมือนจะรอดนะ โอ้โหเรียบร้อยฮะ ชนะเฉย reject ไหม reject ก็จะกดนะครับ โอ้โหขึ้นแรงแบบนี้ขึ้นแรงเกินไปนะครับ ขึ้นแรงเกินไปนะครับแบบนี้ ไม่กล้ากดนะ กลัวเป็นแท่งสลับสีนะครับตอนนี้ สังเกตไหมแดงเขียวแดงแท่งนี้อาจจะปิดเขียวก็ได้เนาะ โซนนี้ครับมันใกล้โซน demand แล้วนะครับเป็นโซนแนวซื้อเนาะ เป็นโซนที่เอาไว้ซื้อนะครับสังเกตว่าราคาทำ high ด้วยนะ โซนนี้นะครับทำให้ราคาสามารถทำ high ที่สูงกว่า high เดิมได้นะครับเพราะฉะนั้น โซนนี้จะเป็นโซนที่ มีแรงซื้ออยู่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแท่งนี้ดีกว่า จะปิดยังไงเนาะ จะปิดแบบไหนจะเป็นแท่งเขียวอ่อนแรงหรือว่าจะ ขึ้นไปกลืนกินแท่งสีแดง นะครับ ถ้าปิดแบบนี้นะ ทิ้งไส้แบบนี้โอ้โห ไม่ทันได้กดเลยครับ ลงแรงมาก ลงแรงมากเลยไม่ทันได้กด ขอขึ้นไปเลย reject ชัดๆสักทีหนึ่งนะครับ ลงมาแรงๆสักทีหนึ่งเดี๋ยวจะกดลงนะครับ โอ้โหขึ้นแรงด้วยนะแบบนี้ไม่ไหวนะ ไม่น่าจะไหวนะครับแบบนี้ เพราะแท่งนี้เป็นแท่งถ้าเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ถ้าแท่งนี้เป็นแท่งสีเขียวนะผมจะ กดซื้อลงเนาะกดพุททันทีนะเวลาตอนที่เขาเปิดแท่งนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นแท่งสีเขียวมันจะบ่งบอกว่า เป็นแรงซื้อที่อ่อนแรงนะครับทิ้งไส้เนาะแต่พอปิดเป็นแท่งสีแดงแบบนี้นะครับมันเหมือนว่า มันเหมือนเป็นแท่งที่เขาเรียกว่าอะไร เหมือนจะหมดแรงนะครับพยายามขึ้นไปเนาะ พยายามขึ้นไปแล้วก็ทุบจับลงมาแต่ว่าลงได้ไม่เยอะครับลงได้แค่นิดเดียว แท่งนี้เป็นแท่ง spinning นะ แท่งนี้เป็นแท่งลังเลนะครับเราจะไม่เข้าออเดอร์นะครับ ผมบอกแล้วว่า ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะแต่ยังปิดเป็นแรงซื้ออยู่นะยังปิดเป็นแท่งสีเขียวอยู่นะครับ วันนี้น่ากลัวนะ ขอรอดูแรงขายชัดๆดีกว่า เพราะตอนนี้เทรนยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะตอนนี้นะครับ ตอนนี้จุดที่เป็นแรงขายจริงๆอยู่ที่โซนนี้นะปลายไส้เนาะ ปลายไส้นี้เป็นแรงขายนะครับ ดูว่าเขาจะเอายังไงต่อ ถ้าแท่งนี้ปิดเป็นแท่งสีเขียวได้แบบนี้นะครับ ขอใช้ trend line ช่วยเนาะ ขอใช้ trend line ช่วยนะว่า จุดที่เราต้องกดขายอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ เราอาจจะ โฟกัสที่ระยะสั้นเกินไปนะเราขอตีเส้น trend line เข้ามาช่วยนะครับ ขึ้นไปปิดนะ ปิดเหนือแรงขายตรงนี้ได้ด้วยเนาะแต่ต้องมาดูว่าแท่งนี้นะครับจะปิดเป็นยังไง จะปิดเป็นแท่งอ่อนแรงไหมหรือว่าจะเป็นแท่งสีแดงนะครับ อย่าลืมนะว่าเทรนเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ก็เขามาอยู่ในโซนที่เป็น demand zone นะครับเดี๋ยววาดให้ดูเนาะ นี่เลยนะครับ คนถามว่า demand zone ยังไงนะครับ นี่เลยฮะโซนนี้ครับ โซนนี้เลยนะครับ demand zone นี่ โซนสีน้ำเงินโซนนี้นะครับ ราคานะครับ ทำ high ได้ด้วยเห็นไหม ไปเรื่อย <laughs> ทำ high นะครับนี่ high สูงด้วยโซนนี้นะครับสำคัญนะครับ เป็นแนวรับสำคัญนะครับ เห็นไหมราคาลงมาแล้ว ราคาลงมาแล้วนะครับ เรามาดูว่า เขาจะลงได้ถึงไหนเนาะ ตรงนี้เป็นเส้นกิจนะครับขอตีเส้นกิจไว้ก่อน ถ้าปิดต่ำกว่าเส้นกิจผมจะหาโอกาสในการ กดลงทันทีนะครับ นี่ เลยวันนี้มาประเดิมด้วย IQ option นะห่างหายกันไปนานเลยนะครับวันนี้ขอลงเป็นเงิน ฝึกหัดก่อนเนาะช่วงนี้นะครับเพิ่งกลับมานะ ครับ ห่างหายไปนานนะครับห่างหายไปนานเลยกับตลาด Binary Option ยังไงครับจะปิดได้ไหม เอายังไงเอายังไง โอ้โหสวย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 เลยนะครับขอ reject ชัดๆนี่จัดไป จัดไปครับ กดไปแล้วเรียบร้อยเนาะทำไมถึงกดลงนะครับราคามีการปิดใต้เส้น grid นะครับเส้น grid ก็คือเส้นแนวรับเนาะ แต่ตอนนี้ราคาสามารถปิดต่ำได้นะครับถ้าราคามีการ rejection ก็คือมีการขึ้นไปและทุบกลับลงมา เดี๋ยวเรามาดูว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับ โซนนี้ยังมีความลังเลอยู่นะเดี๋ยวเขาจะออกเป็น sideway นะครับ เขาจะออกเป็น sideway นะ ถ้าแท่งนี้แพ้นะครับ แสดงว่าแรงซื้อเริ่มเข้ามาแล้วเนาะ แรงซื้อเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เราอย่าลืมนะว่าตรงนี้เขาเป็นโซนครับ โซนแรง demand zone เนาะ นี่แพ้คือแพ้นะฮะวันนี้มาเทสระบบนะบอกไว้ก่อนนะครับ ห่างหายไปหลายปีเลยนะครับกับ Binary Option นี่แพ้เลยนะครับนี่แพ้ให้ดูเลย แรงซื้อโหดมากเลยนะครับ นี่อย่าบอกนะว่าจะเล่นกับ เส้นกิจเส้นนี้ อย่าบอกว่าจะเล่นกับเส้นกิจ ถ้า reject แรงๆผมจะกดเข้านะครับ ขออีกทีหนึ่งชัดๆ ถ้า reject แรงผมจะเข้านะ ไม่ได้นะครับ สุดท้ายแรงขายกระชากลงมาเลยเนาะ กระชากลงมาเลยนะครับ แท่งนี้นะครับ เขาเริ่มฟอร์มตัวเนาะเขาเริ่มฟอร์มตัวเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ออก sideway แล้วก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะแท่งนี้นะครับ เป็นแท่งอ่อนแรงหรือเปล่า ทิ้งไส้ยาวแบบนี้ นี่โอ้ โหถ้ากดเมื่อกี้นี่เสียวๆเลยเนาะ ทิ้งไส้นะครับ ต้องดูว่านะครับ rejection ชัดหรือเปล่าเนาะ มาแล้วครับขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วนะครับ ลงมาอีกไหม โอเคฮะ เราน่าจะเข้าไม่ได้แล้วนะเพราะราคาเขาดีขึ้นไปเนาะกระชากขึ้นไปเลยนะครับแท่งนี้เป็นแท่งพักตัวนะครับแล้วก็มีแรงซื้อผลักดันตัวเองขึ้นไป นี่ โอ้โหสวิงมาก สวิงมากๆเลยนะครับ นี่ออก sideway นะ หลุดเทรนขาลงนะครับออก sideway ด้านข้างแบบนี้ กลายเป็นหัวค้อนสองหัวเลยนะครับแบบนี้ น่ากลัวนะแบบนี้นะครับ จะบอกว่าปิดเป็นสีแดงอีกแล้ว โอ้ reject ไหม ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ เป็นแท่งเขียวอ่อนแรงเนาะทิ้งไส้ยาวนะครับถ้ามี rejection ชัดๆผมจะเข้าออเดอร์ sell นะครับ ถึงหรือเปล่านะครับ ค่อยๆลงเนาะ ค่อยๆลงนะครับไม่ได้ลงแรงมาก นี่เราเล่นคู่เดียวนะ ตอนนี้เราเล่นคู่เดียวเลยนะเราไม่ได้ไปคู่ไหนเลยนะครับตอนนี้ ซัดคู่นี้อยู่คู่เดียวเลยนะครับแพ้ไป2ไม้ชนะไป2ไม้นะ วันนี้กลับมา test เนาะ กลับมา test ระบบนะครับ Binary Option หน่อยห่างหายไปหลายปีนะครับ น่าจะเทรดยากขึ้นด้วยเนาะ นี่ ยังไงครับ นี่ขึ้นลงๆเนาะ ทิ้งไส้อีกแล้วนะครับ ทิ้งไส้2รอบเลยนะครับ ถ้าขึ้นไปนะครับ ถ้าขึ้นไปแล้ว reject ลงมาก็จะกดนะ แต่ถ้า ลงมาแบบนี้ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจนะ ถ้าขึ้นไปก่อนแล้วลงมาเดี๋ยวนี้จะมั่นใจมากกว่า ทำ high สูงขึ้นด้วยเนาะ ราคาทำ high สูงขึ้นนะครับ เป็นไส้เทียนก็จริงแต่ว่าไส้เทียนเขายาวกว่าไส้เทียนแท่งก่อนหน้าด้วยนะครับ ไม่ได้แล้วเนาะ โอ้ ขึ้นไปยาวเลยนะครับ นี่คือแนวเก่าอะนะ นี่มันแนวต้านเก่าอะนะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหทะลุเลยนะครับ ทะลุเลยนะ นี่ เป็นแท่งใหญ่ยาวนะครับ แท่งนี้แข็งแรงมากเนาะ แท่งนี้แข็งแรงมากเลยนะครับ แสดงว่าแรงซื้อเขาผลักดัน แรงซื้อมาจากไหนนะครับ มาจากโซนนี้ไงโซน demand zone นะครับ ที่สามารถทำ high สูงขึ้นเนาะ พอราคาเข้ามาวนเวียนอยู่แถวนี้เขาจะมีการ พักตัวเนาะ แล้วก็กระชากขึ้นนะเพื่อทำเทรนขาขึ้นต่อไปตามแรงของ demand zone นะครับ อ้าว ยังไง แท่งนี้ห่างเส้น SMA นะครับ มีโอกาสที่จะลงมาก่อนหนึ่งแท่งเนาะ ผมกดลงนะครับ กดลงไปแล้วนะครับ จะไหวหรือเปล่า มันลุ้นเลยเนาะ ลุ้นกันอีกแล้ว มานี้แพ้หรือชนะจะจบเลยนะครับ ขอจบแค่มานี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับ จะขอจบที่ไม้นี้พอนะ เอ้าชนะครับ โอ้วินเลยนะครับ ทำไมผมถึงกดลงนะครับ เพราะว่า ราคานะครับกระชากขึ้นมาแรงมากเนาะกระชากขึ้นมาแรงนะครับ แล้วก็มาติดเส้น trend line เส้นนี้นะครับ เส้น trend line มีโอกาสที่จะทุบตัวลงมานะครับ พอราคามาถึง เขามีโอกาสที่จะทุบตัวลงมาหนึ่งแท่งแล้วก็ผลักดันตัวเองขึ้นไปต่อ เป็นเหมือนการ retest ราคานะครับ นี่ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มา test เนาะ มา test ระบบมา test เทคนิคเก่านะครับ ที่เคยใช้นะครับห่างหายไปนานจากองค์การ Binary Option เนาะ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะ สวัสดีครับ